ไฟพาและสปอตไลท์ที่ไม่ใช่ไฟไต้อึ่งแต่อย่างใด พร้อมด้วยวงร็อกที่ดังที่สุดของจังหวัดอุบล เด็กชายสบคือหนึ่งในสมาชิกของวงนี้ เด็กหนุ่มที่มีความตั้งใจและไฟร้อนผ่าเอาไว้ต่อยาสูบ นิ้วอันทรงพลังและแข็งแรง ใช้เกาะเกี่ยวและบีบบี้ ลูบคลึง ไปตามจังหวะและท่วงทำนองแต่ละตัวโน้ตที่บรรจงเล่นลงไป เป้ากางเกงที่หลบซ่อนหัวหำอันลีบเล็ก เกิบคีบและท่ายืนอันเซ็กซี่ บ่งบอกว่าเขาคือ ชาวร็อกที่แท้จริง และความจริงที่ซ่อนอยู่ ทุกเทื่อที่ผมยิ้มออกไป หมู่เจ้าคิดติว่าผมมีความสุข และทุกเทื่อที่ผมเห็นร่องนมหำผมมันก็แข็ง เห็นกกขานิ้วผมก็ไปบ่เป็น เฮ็ดให้ตีนผมมันบี้แบน จิกเข้ากับแป้นเวที หมู่เจ้าคิดติว่าผมมีความสุข นั่นมันคือความทุกข์ของผม ความสุขของผมก็คือการเล่นดนตรีแล้วได้เงิน ได้ค่าตัว พอได้เอาไปซื้อชุดโกโกวามาใส่